ค่ะ
คือแค่นึกว่าจะเล่าเรื่องนี้ก็มีความสุข
เราก็ยิ้มแล้วอ่ะ
ใช่ครับ คือต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ช่วงสุดท้ายของรายการทำให้คุณผู้ชมแฟนข่าวทุกๆท่าน ผมเชื่อว่าถ้าดูไปตลอดเนี่ยจะมีน้ำตาแห่งความสุข
ใช่
ความรู้สึกร่วมไปกับน้องไบรท์และโต
แล้วก็มาในช่วงที่มีกระจกกั้น
เนี่ยฮะคุณผู้ชม เป็นการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานโดยโตศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเดินทางมาเนี่ยเตรียมการทุกอย่าง
ช่วงโควิดด้วยนะ พี่เชษฐานครับ เรียนเชิญได้ไหม
ไบรท์ไม่รู้เลย
เป็นคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับผม
ไบรท์เป็นคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องเลยให้ได้ดูภาพตอนมานี่
ทีนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณมาก นี่คือความพิเศษมากผมตื่นเต้นไม่
นี่
มาหาทีมงานก่อน
เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็นัดที่สายแรกที่มาเจอกันนี่คือฝั่งโปรดิวเซอร์ว่าตอนนี้
ที่เห็นข้างๆโตฝั่งซ้ายนั่นก็คืออันนั้นคือโปรดิวเซอร์ของเราพี่อัง
น้องเชอรี่นะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแม่งานเลยเป็นแม่งานเลยนี่
ใช่
นี่ทีมพี่วินครับพี่วินมาดูให้พี่วินพี่ต่ายมาดูให้นะมา
โตมาเตรียม
plan ให้นี่พี่วินผู้จัดการผมนะมาช่วยดูให้ด้วยนี่ทีมน้องๆคุณเดย์เข้ามาครับจะเป็นอย่างนี้ครับคือวันที่ 25 ธันวาคมครับคือผมกับไบรท์เราคุยกันอยู่แล้วว่าเราปีหน้าเนี่ยเราจะแต่งงานปกติเราเป็นสไตล์รีบง่ายๆเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์นะผมว่าจริงเหรอไม่เอาหรอกเขาบอกไม่เอาเซอร์ไพรส์แต่ถ้าเกิดเซอร์ไพรส์หน่อยดูหน้าเราด้วยเอาแบบที่แต่งง่ายแล้วดูดีๆนะอะไรเงี้ย
ซึ่งเนี่ย
พูดการรายการจะขอรายการ
สิ่งเหล่านี้โตเนี่ยมาเล่าให้ฟังก่อน
บีฟก่อน
ว่าอ่ะ ผมจะมาขอไบรท์แต่งงานนะ
ไม่มีครับเพราะว่าผมทำถูกทุกอย่างแล้วเขาก็แต่งหน้าสวยงามอยู่แล้ว
สาเหตุที่โตมาขอไบรท์แต่งงานก็อย่างที่โตพูดนั่นแหละครับ
เขาก็ผมไม่ได้ผิดอะไรเลยครับก็
ก็คือเมื่อ 9 ปีที่แล้วเขาเจอกันในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ในช่วงวันคริสต์มาส
ที่ผมคิดไว้เนี่ยพี่ยงสัมภาษณ์พี่ไก่ยงมาสัมภาษณ์
ใช่
คนที่เป็นคนชงเลยเนี่ย
นี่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 
แหละฮะคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานั่นแหละฮะ
นี่นี่ <laughs> ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมันผ่านไป9ปีก้าวเข้าสู่ปีที่10แล้ว
อยู่นี่
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันมีอะไรเปลี่ยนไปแต่อย่างหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือความรักของทั้งสองคน เนี่ยฮะคุณผู้ชม โตเนี่ยนอกจากมาคุยกับทีมงานแล้ว ให้ได้ดูภาพเบื้องหลังของเมื่อวานนี้ โตลงมาจากรถเนี่ยตื่นเต้นตั้งแต่ลงมาจากรถแล้ว
ค่ะ
มาด้วยชุดสีชมพูซึ่งตั้งใจจะตัดให้แมทกับชุดของน้องไบรท์ซึ่งเตรียมโดย costume
คือ costume เนี่ยเตรียมไว้ก่อน
คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนที่ไบรท์ใส่ชุดมาเนี่ยแล้วเข้ามา
อืม
แล้วพยายามจะบอกว่าทุกคนดูสิวันนี้ไบรท์ชุดสวยมาก
ปกติน้องก็จะต้อง
ไม่มีใครกล้าสนใจเลยครับเพราะกลัวความแตก
มีเดี๋ยวคนบอกไม่ยาวคอมเมนต์เลย
ไม่มีใครพูดอะไรกับไบรท์เลยเพราะกลัวความแตกแล้วพอโตมาถึงเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ผมกับไบรท์เนี่ยจัดรายการอยู่ละ
อ่ะ
เราเข้ารายการกันอยู่
ค่ะ
เหมือนหนังเหมือนหนังเลยอะครับ
พอโตมา จะไปอยู่ตรงไหนก็ต้องไปแอบตามเนี่ยฮะบันไดหนีไฟ
โอ้
ขึ้นไปอยู่ข้างบนข้างล่างบ้างเพราะว่าคือเวลาเราทำรายการกันเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีช่วงเบรก
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ค่ะ
พอช่วงเบรกบางครั้งน้องไบรท์ก็จะวิ่งไปเข้าห้องน้ำบ้างหรือว่า
ซ้อมอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวความแตกสิ
หรือบางทีออกไปคุยกับทีมงานออกไปดูภาพไม่ได้โตต้องแอบไปอยู่ข้างบนบ้างบันไดหนีไฟบ้างแล้วทำอะไรซ้อ
อ๋อ
มคุกเข่า
ซ้อม
เห็นไหมฮะ
ที่ซ้อมมันเนี่ยเพราะว่า
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเกงฟิตมากลุกขึ้นมาไม่ได้ครับ
นี่
ทีมเรามาหมดเลยนะครับทุกคนเลย
ในขณะที่อันนี้ขออนุญาตเล่าในมุมผมบ้าง
เครื่องรางผมทุกคนมาแบบกลายเป็นกองทัพเลยวันนี้
ผมเองก็ตื่นเต้นตั้งแต่ตี 3 ผมเนี่ย
ค่ะ
ซ้อมอะไรอย่างนี้
รู้ตั้งแต่วันก่อนละว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและ เป็นน้องที่เรารัก
เขาไม่รู้เรื่อง
ใช่
เราผูกพันทีมงานทุกคนก็เช่นเดียวกันเราตั้งใจจะทำให้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับน้องไบรท์เลยครับ
เขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
คือตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ซ้อม ที่ซ้อมมันเนี่ยเพราะว่า
ขออนุญาตเล่าเบื้องหลังนะครับ
เดี๋ยวเกงฟิต
ทุกเช้าเวลาก่อนที่เราจะเริ่มทำงานเนี่ย
มาไม่ได้
น้องไบรท์มาถึงจะพูดถึงคุณแม่ก่อน
ทีมเรามาหมดเลย
ใช่
คุณแม่เนี่ยป่วย
นะครับทุกคนเลย
คุณแม่เนี่ยไม่สบาย
เครื่องรางผมทุกคนมาแบบกลายเป็นกองทัพเลย
เราอยากให้วันนั้นน่ะเป็นวันที่น้องมีความสุขที่สุด
บ้างในวันนี้
และเป็นโมเมนต์ของปี
อืม
วางเรื่องราวในหัวมาหมด
ผมเนี่ย คือ
หัวนะ
ร่วมซีน ก่อนที่โตจะมาเนี่ยแค่โปรยสั้นๆเข้าไปเนี่ยก็ตั้งใจมากที่จะทำให้ดี
มีทีมงานมาช่วยทำงานกัน
คือเราอยากให้เป็นวันที่น้องเนี่ย จำเอาไว้ตลอดชั่วชีวิตเพราะว่าเป็นความประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งของชีวิตเลยเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าเช้านี้
ให้วันคริสต์มาสของทุกปีหลังจากนี้ไปของไบรท์
ครอบครัวบันเทิงนะครับ ผมโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
ใช่
จะเป็นวันที่อยู่ในความทรงจำ
วันนี้เช้าวันคริสต์มาสครับ
เราประมวลภาพของเมื่อวานนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง
วันคริสต์มาส
เชิญชมครับ
ค่ะ นี่เหมือนหนังเลยอะครับ นี่ไม่รู้เรื่องเลยนี่ไง ซ้อมอย่างนี้ เขาไม่รู้เรื่อง10 ปีที่ผ่านมานะครับไบรท์จะต้อง รีบตื่นตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่ตี 2ทุกๆจันทร์ถึงศุกร์ เพื่อรีบมาเจอพวกคุณเป็นคนแรกหน้าจอ ผมไม่ต้องขออนุญาต ญาติผู้ใหญ่ทุกท่านที่ดูอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะจากวันนี้ไป ผมอยากให้ไบรท์ จากวันนี้ไปผมอยากให้ไบรท์ ตื่นมาเจอผมเป็นคนแรกครับ แล้วก็มาในช่วงที่มีกระจกกั้น ช่วงโควิดด้วยนะ <laughs> จากวันนี้ไป ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม เขาจะมีเราอยู่ข้างๆเสมอ จะมี เราสองคนอยู่คู่กันตลอดไปนะ เขารู้ใช่ไหมว่าเรารักเขามาก
รู้ว่า แล้วเขารู้ใช่ไหมว่าเราก็รักเขามากเหมือนกัน ขอบคุณมากนะขอบคุณมากค่ะ <laughs>
รู้ แต่งงานกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ยุทธด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของไบรท์คือตอนนี้คุณแม่ก็น่าจะดูอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ดูอยู่
ที่โตบอก
นี่คือความลับ ของเรากับคุณแม่ที่คุณแม่บอกไงว่าคุณแม่มีความลับ แล้วคุณแม่ก็ไม่ยอมบอกไบรท์เราไปกระซิบคุณแม่ไว้ว่าคุณแม่ครับ25 ธันวาคมคุณแม่อย่าลืมเปิดทีวีดูนะครับ
ค่ะ แม่ค่ะแม่ นี่ความลับที่แม่เก็บไว้ใช่ไหมคะ
ดูเบื้องหลังเต็มๆได้นะครับ ทางโตไบรท์ Channel ทางช่อง YouTube นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นตอนแรกเลยครับสำหรับ
ใช่
Channel นี้แสดงความยินดีกับน้องไบรท์และโตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องแต่งงานนั้นปีหน้าครับ ได้วันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบมาบอกเลย แหม่
อืม
ภาพแห่งความประทับใจและความอบอุ่นจริง ๆ
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะปิดท้ายกันด้วยภาพน่ารักนี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โกแหวนแล้ว 1 2 3